หนูเลือกได้
หนูเลือกได้
ตอนคนแปลกหน้า
หมู่บ้านผาสุกบ้านของน้องแคทค่ะ แคทตื่นหรือยังลูก ฉันคือตามใจ เอ้ย นอนต่ออีกหน่อยดีกว่า โรงเรียนก็ใกล้แค่นี้เองอะไม่เห็นต้องรีบร้อนไปเลย
ฉันคือนึกคิด นี่ เดี๋ยวก็นอนเพลินจะตื่นสายไปโรงเรียนไม่ทันหรอก จะแย่เอานะจะบอกให้ รีบตื่นเร็วเข้า เร็วสิ หนูชื่อแคทค่ะ ตื่นแล้วล่ะค่ะคุณแม่ ดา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  ลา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 ว้าว
อ้วนขึ้นหรือเปล่าแคท เดี๋ยวก็หมดสวยกันพอดีอ่ะ
คนเราไม่มีใครเหมือนกันหรอก เราเกิดมาหน้าแบบนี้ แต่เราก็ตั้งใจเรียน ความสามารถไม่แพ้ใคร เทอมนี้จะรักษาที่หนึ่งให้ได้เลย สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะพ่อ
จะโตเป็นสาวแล้วยังให้แม่กอดเหมือนเด็กๆอีก
ใช่ กอดของพ่อแม่เนี่ยดีที่สุดในโลกแล้ว แต่คนอื่นกอดคงไม่ดีหรอก เพราะเราเริ่มโตแล้ว ต้องระวังตัวหน่อย
แต่ก็รู้สึกดีจัง
หลบจักรยานหน่อยสิ
ฮึบผมชื่อเด็กชายแทนครับ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบเอ้ย
หนูชื่อพลอย
หนูนิดหน่อยค่ะ
ฮึบ ฮะ ผมชื่อข้าวกล้องครับ
ขอบใจนะข้าวกล้อง นิดหน่อยพลอย เราไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะขอโทษด้วยอะ ตกใจหมดเลยดีนะไม่โดนหน้าสวยๆของนิดหน่อยไม่อย่างนั้นนายโดนแน่
ใช่คราวนี้ยกโทษให้คราวหน้าไม่แน่นะในแทน
ใช่คราวนี้ยกโทษให้คราวหน้าไม่แน่นะนายแทน
นี่ยังจะไปล้อเลียนเขาอีกนะรอดมาได้กับบุญแล้วนะไปกันดีกว่าเจ้าเพื่อนตัวแสบไปเล่นที่อื่นกันเถอะไป
ฮะ
คุณครูคะ หนูกลับบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
เจอแล้วเป้าหมายสุดสวย
ดูว่างทั้งคันจะนั่งตรงนั้น
ขอนั่งชิดๆคนสวยหน่อยนะ
น่าเกลียดจริงๆเลย
เอามือมาวางบนไหล่แบบนี้อึดอัดชะมัดไม่ชอบความรู้สึกแบบนี้เลย
คงต้องระวังตัวไว้อะแต่ว่าจะทำยังไงดีล่ะ ใช้กระเป๋ามาวางคั่นอย่างนี้ดีกว่า
เฮ้ยขอวางแขนหน่อยแล้วกัน
ยังจะเอามือมาพาดอีกไม่ชอบเลยอะ
ใช่แต่นี่คิดไม่ดีคิดลวนลามเราแน่ๆต้องหาคนมาช่วยแล้ว
ช่วยยังไงอะร้องออกไปเหรอแล้วถ้าเขาไม่เชื่อแล้วไม่มีใครช่วยล่ะ
ก็ต้องลองดูอะลุกขึ้นยืนสิแล้วมองหาผู้ใหญ่ใจดีสักคน
แหมไอ้ลามก ดูทำ
นี่คุณน้าคุณน้าจะทำอะไรหนูเหรอ
แต่แก
หัวงู
หลบไปนะอย่าทำอะไรหนู
อ้าวพี่น้องเขาบอกให้หลบก็หลบสิจะทำอะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิเห็นตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้วอย่ามาทำลามกแถวนี้นะ เดี๋ยวแม่เรียกตำรวจซะเลยนี่
สวยแล้วเรา
เดี๋ยวเจอหรอก
จอดป้ายได้แล้วเพ่
เกือบไปแล้ว
ไหนจ้าหนูไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหม
ขอบคุณค่ะหนูไม่เป็นไรแล้วค่ะ
ที่หนูทำน่ะดีแล้วไอ้พวกเนี้ยต้องจัดการซะให้เข็ดหลาบ
เห็นไหมผู้ใหญ่ดีๆที่คอยช่วยเหลือน่ะยังมีอยู่แต่เราต้องไม่ยอม
ก็จริงอ่ะ
คุณยายคนนี้ก็จับไหล่เราเหมือนกันแต่คนละความรู้สึกเลยล่ะ ขอบคุณค่ะหนูลงก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
จ้าโชคดีจ้า
เพื่อนๆจ๊ะถ้าวันไหนโชคร้ายเจอกับคนที่มีเจตนาไม่ดีบนรถเมล์หรือที่สาธารณะผู้ที่ชอบจับโน่นแตะนี่ถูกเนื้อต้องตัวเราแบบลวนลามก็อย่านิ่งเฉยนะวิธีแก้ง่ายๆที่ช่วยได้อย่างแรกก็คือต้องรีบหลีกเลี่ยงออกมาจากคนคนนั้นให้เร็วที่สุดอย่านั่งอยู่เฉยๆหรือปล่อยให้เขาทำอย่างที่สองก็คือตะโกนขอความช่วยเหลือถ้าอยู่บนรถเมล์ก็อาจจะเป็นกระเป๋ารถเมล์หรือคนขับหรือผู้โดยสารคนอื่นบนรถเมล์ก็ได้ เวลาขึ้นรถเมล์นะควรจะเลือกนั่งใกล้ๆคนขับเอาไว้จะดีที่สุดจ้า เพราะคนสมัยนี้รู้หน้าแต่ไม่รู้ใจนะจ๊ะเพื่อนๆ
จริงๆด้วย
ในซอยหมู่บ้านของพลอยจ้า
ไปก่อนนะพลอยเดี๋ยวเจอกันในห้องแชทนะบ๊ายบายพิงกี้เบิร์ด
ได้เลยบลายแองจี้
หนูจ๋าหนูอยู่ในซอยนี้หรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อใช่ค่ะ
อืมดีเลยจ้า น้ามาหาเพื่อนในหมู่บ้านเนี้ยเขาบอกว่าอยู่แยก4ซอย12แต่ว่าน้าหาตั้งนานแล้วแต่หายังไงก็หาไม่เจอหนูรู้จักไหมจ๊ะ
อ๋อ เออเดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ พอเจอซอยที่สองด้านซ้ายก็เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาซอยแรกอีกที
ก็นั่นสิก็เดินไปแล้วนะแต่ไม่เจอเลยช่วยพาน้าไปหน่อยสิจ๊ะ
ช่วยเขาหน่อยเขาหลงทางน่ะ
รู้จักเขาเหรอ เขาไม่น่าไว้วางใจเลยนะ
ไม่ต้องรู้จักก็ช่วยได้ ดูหน้าตาท่าทางเขาก็ดูดีนี่
แหม หน้าตาดีน่ะไม่ได้บอกว่าจิตใจต้องดีด้วยนี่ถ้าจะไปกับเขาอะนะบอกพ่อกับแม่แล้วหรือยังล่ะ
กว่าจะไปบอกกว่าจะมาช่วยเขาเสียเวลา
เสียเวลาก็ต้องคิดให้รอบคอบสิถ้าเกิดเขาหลอกเราแล้วเรามีอันตรายล่ะใครจะมาช่วยล่ะ
เฮ้ยทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้
ก็เรื่องใหญ่สินี่ตัวของเราชีวิตของเราอย่าไปกับเขาเลยนะเชื่อเถอะ
จะช่วยน้าใช่ไหมดีจังเดี๋ยวน้าเลี้ยงขนม
เออ
อ้าวอย่าเสียเวลาสิจะพาไปหรือเปล่า
คือ หนูพาไปไม่ได้ค่ะต้องรีบกลับบ้านนะลองไปถามคนอื่นดีกว่านะคะโน้นไงถามคนโน้นก็ได้ค่ะ โชคดีนะคะนะไปนะคะแม่หนูรออยู่
ชวดอีกแล้ว
ไม่ช่วยแค่แบบเนี้ยไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกเขาโตแล้วไม่หลงทางง่ายๆหรอกเดี๋ยวก็หาทางไปได้เองนั่นแหละนี่ลองคิดดูสิ ถ้าเขาไม่อยากได้ความช่วยเหลือจริงๆอะแต่อยากให้เราไปกับเขาหรือทำในสิ่งที่เขาบอกเราก็ต้องตั้งคำถามกับตัวเองเสมอข้อแรกเรารู้สึกดีหรือไม่ที่จะทำแบบนั้นข้อต่อมาถ้าเราทำตามที่เขาบอกแล้วพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ที่เราไว้ใจจะว่ายังไงล่ะ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือถ้าเราทำตามที่เขาบอกและถ้าหากเกิดอะไรขึ้นเรามั่นใจเหรอว่าจะมีใครมาช่วยเหลือเราได้อะ ถ้าหากมีคำตอบว่าไม่ในข้อใดข้อหนึ่งเราก็ไม่ควรไปกับเขาอย่างเด็ดขาดนะจ๊ะ
เฮ้ยต้องหัดคิดหัดคิดซะแล้วเรา
บ้านของนิดหน่อยจ้า
นางฟ้าตุ๊กตาบลายต้องสวยเหมือนชื่อแน่ๆเลย
คลิกคลิก และแองเจิลล่ะ หล่อด้วยปะ
ทายสิอีต้องพิสูจน์ เจอกันไหมล่ะเสาร์นี้
เอาเลยอยากรู้ว่าหล่อขนาดไหนขั้นเทพมา
แล้วรู้จักเขาด้วยเหรอ
แหม รู้จักสิคุยกันในห้องแชทเนี้ยตั้งนานแล้วอะ
โลกไซเบอร์เนี่ยนะ ใครจะเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้นน่ะ จะหล่อจะสวยขนาดไหนก็ได้อะ
แต่เขาก็คุยดีนะพูดเพราะด้วยอะคลิกคลิก
ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะ จะเป็นโจร500หรือพวกโรคจิตก็พูดเพราะได้ทั้งนั้นแหละ แต่ก็เป็นคนแปลกหน้าไม่ใช่เหรอ
ก็เขานัดเจออยากรู้ว่าหล่อหรือเปล่าอะ
หล่อแล้วไงอะถ้าไปเจอคนไม่ดีเหมือนที่มีข่าวในทีวีในหนังสือพิมพ์บ่อยๆ ที่หลอกไปทำไม่ดีไม่ร้ายหลอกไปปล้นน่ะ
ก็แค่เจอ
และถ้าเขาไม่แค่เจอแต่ทำร้ายเรา แล้วใครจะช่วยล่ะ และพ่อแม่ของเราจะทำยังไงอะ
แหมแค่นิดเดียวเองอะทำเป็นเรื่องใหญ่โตไปได้น่ารำคาญชะมัด
รู้ไหม การประมาทแค่นิดเดียว และความคิดชั่ววูบอะก็เป็นอันตรายได้เหมือนกันนะ
แหมแค่อยากมีเพื่อนก็ไม่ได้หรือไงอะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ก็เป็นเพื่อนที่อยู่ที่คบกันในโลกไซเบอร์ก็น่าจะพอนี่ หรือไม่ก็
เสาร์นี้เหรอ พาพ่อกับแม่ไปได้ด้วยหรือเปล่า สุดหล่อ
ทีนี้ก็รู้แล้วละสิ ว่าเขาอะจริงใจกับเราแค่ไหน
โอ้ยหมดกัน และทีนี้จะคุยกับใครดีล่ะ
แองจี้เรามีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
เรื่องอะไรเหรอกำลังเซ็งอยู่
ก็เรื่องคนแปลกหน้านะสิ
ฉันก็มีเล่าเหมือนกัน
เรื่องอะไรอะ
คนหน้าแปลกในโลกไซเบอร์
<laughs> นิสัยไม่ดีเลยอะ
เห็นไหมล่ะเพื่อนๆ โลกในอินเทอร์เน็ตที่มองไม่เห็นกันแบบตัวเป็นๆ เราไม่อาจไว้ใจหรือเชื่อในข้อมูลที่อีกฝ่ายบอกมา เพราะเขาอาจจะแต่งหรือบอกข้อมูลที่ไม่จริง ที่สำคัญจะมีพวกเจตนาร้ายแฝงตัวเข้ามาในอินเทอร์เน็ต เพื่อล่อลวงเด็กๆ โดยเฉพาะ
ดีน่ากลัวชะมัด
ใช่ น่ากลัวมากถ้าเราไม่รู้จักระวังตัว
แล้วจะทำยังไงล่ะ
ไม่ยากเลย แค่ตั้งกติกาง่ายๆให้กับตัวเอง เวลาท่องโลกอินเทอร์เน็ต ข้อแรก ไม่ควรให้ข้อมูลของตัวเองในอินเทอร์เน็ต เช่น ชื่อ ที่อยู่ โรงเรียน เบอร์โทรศัพท์ รวมถึงรูปภาพของเรา เพราะคนที่มีเจตนาร้ายๆ จะได้ไม่สามารถเข้าถึงเราได้ ข้อ 2 ไม่ควรนัดพบกับคนที่เข้ามาสื่อสารกับเราในอินเทอร์เน็ต ยกเว้นที่เป็นเพื่อนร่วมห้อง และถ้าเป็นไปได้นะ ก็ไม่ควรเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาสื่อสารกับเรา ที่สำคัญหากมีเรื่องไม่ชอบมาพากล ก็ต้องรีบบอกผู้ปกครองเลยนะ ถ้าหากว่าเราทำตามกติกาแบบนี้ได้แล้วก็ รับรองปลอดภัยไปหลายเปราะ
เล่นไม่ยาก
ใช่แล้ว และก็เล่นแบบสบายใจด้วยละ
<laughs>
<laughs>